สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มื้อเที่ยงเช่นเดิม วันนี้มีตำแตงใส่หมูยอ แล้วก็มีอ่าอันนี้แกงบอนใส่กระดูกหมู ฝีมือคุณแม่ย่าอีกแล้วจ้า ใส่กระดูกหมูใส่กระดูกอ่า เล้งนะจ๊ะ แล้วก็มีหมูด้วยนะคะ แล้วก็ตำแตงตำแตงนี่ฝีมือแม่โฟกัสเองจ้า มากินด้วยกันนะคะ มาเร็วมาเร็วเดี๋ยวชิมก็อืม ครับนะ อืม ฟ้ากินเดี๋ยวฟ้าไปเฮ็ดเวียกต่อเนาะ อืม ตำแตงรสชาติเข้มข้นเข้มข้น เปรี้ยวนำ อืมหนึ่งจังในซวงเนาะ อืม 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 มื้อนี้เฮ็ดงานหนักก็ต้องหิวจักหน่อยเนาะกินข้าวเช้าไปแล้วเด้อเนี่ยวันเนี้ย อืม อืม นะ จำกัน อืม สดแกง อ่า บอนฝีมือแม่ยากอ่ะ อืม ครับ บอนหวาน สดได้แบบสดได้แบบว่า อันนี้เลยไม่เค็ม สดแบบเหมือนน้ำซุปได้เลยอร่อยอร่อย อืม อืมนัว อืม ใส่หมู อืม อืม แซ่บๆอืมอันนี้ก็แซ่บอืม อืม ผักขนมเส้นเนาะเพราะว่า นึกบ่ออก อืม สดหน่อยสดหน่อย อืมถ้ามีขนมเส้นนี่แบบ ได้เลยขนมจีนอ่ะ อืม อืมอืม ขนมเส้นแล้วก็มีข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะ ครับ อืม สดแกง มีอันนี้ด้วยนะมีหมูสามชั้นด้วยนะ อืม แกงบอนใส่หมูอืม จ้ะอืม กระดูกหมู นี่ มีหมูสามชั้นนี่ นัวจะนัว อืม คือเลิศ ตำแตงกับแกงบอน มา featuring กัน เข้ากันมาก เจอส้มตำเผ็ดๆ เผ็ดเปรี้ยวๆ ส้มตำเผ็ดๆเปรี้ยวๆแล้ว มาดับที่แกงบอน นัวๆน้ำยานางข้นๆเข้ากันมาก อืม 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 กรอบมาก กรอบและไม่ขม อืม อืม หนักเป็นไง อืม อืม วะ อะไรวะเดี๋ยว กินข้าวเผ็ดๆแกงกวางก็ แกงมาใหม่ๆกำลังอุ่นๆเลย อืม กับข้าวที่ใดกับบ่ฮึกป้าเขากับข้าวพื้นบ้านของเฮาเนาะ เราอยู่พื้นบ้านเราอยู่พื้นเพที่ไหนอยู่แถวไหนนี่แหละอาหารท้องถิ่นของเรานี่แหละอร่อยที่สุดแล้ว อาหารท้องถิ่นกินได้ทุกวันไม่มีเบื่อ ไม่มีอะไรก็ น้ำพริกผักต้มน้ำพริกผักนึ่ง นั่นแหละอยู่ได้ไม่เบื่อด้วย แกงนู่นแกงนี่ ออกจากแกงอันนึงก็อันนึง คาดบัไดก็คือว่า แกงกับคาดบัไดปลาบ้านนอกครับปลาร้าแกงแบบนี้ก็คาดบัไดกับน้ำยานางเนี่ย ใส่นางควายกระแซบ อืม ขออภัยใช้ช้อนอันเดียวเด้อกินผู้เดียว ไม่มีให้กินน้ำ อืม ข้าวก็ติดมือจังเลย ปกติเราเพิ่นบ่รอกินน้ำหรอกเพราะว่าตอนนี้มันก็เลยเที่ยงมาแล้วเนาะจะบ่ายละบ่ายโมงละ กินใครกินมันค่ะบ้านนี้ มื้อหลักของครอบครัวมื้อที่จะได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันครอบครัวคือ มื้อเย็น ตอนเช้าก็ จันทร์ถึงศุกร์แม่โฟกัสก็ส่วนมากจะกินกับลูก พ่อก็จะกินอีกเวลานึงปู่ย่ากินอีกเวลานึง นะคะแต่มื้อเย็นก็กินพร้อมกัน อืม สดจนท้องเขาวับ เนี่ย ดูกัน อืม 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 สดก่อนนะคะ หมูสามชั้น ใครชอบมัน เผ็ด คำสุดท้ายปิดท้าย อิ่มแล้ว เริ่มอิ่มแล้วค่ะ เผื่อทองไว้ให้กินกินน้ำด้วยเนาะ อืม ผักหมดแล้วจ้า พ่อค้าผักมาเห็นแล้วก็ตอนเย็นนี้ตัดมาส่งเลยนะคะอืม อืม วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะกินอิ่มแล้วอิ่มท้องมากๆแล้วไปทำงานต่อนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่ยังคงติดตามกันอยู่นะคะมาคอยคอมเมนต์คอยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย